ຂະນະນີ້ເວລາ เก้าโมงปลายสิบห้าเนาะ กลางคืน หรือประมาณ สิบเอ็ดโมงปลายสิบห้านาทีเนาะ เราก็ได้สำเร็จการเฮ็ดมะพร้าวเนาะ มาเบิ่งสีสันของมัน เริ่มต้นด้วยสีทำอิฐก็คือสีเขียวเนาะ สีเขียว กว่าจะได้เนาะ ใช้เวลาอยู่ประมาณทั้งปอกทั้งซอยเนาะ เริ่มตั้งแต่เวลาสี่โมงครึ่งเนาะ แล้วเราเฮ็ดแบ่งออกเป็นเทื่อละสามชุดเนาะ อันนี้ก็คือสีเขียว ตามด้วยสีขาวเนาะ ขาวอ่อนๆ สีขาวนี่จะยากกว่าหมู่เนาะ เพราะว่ามันบ่มีโตเกล็ดน้ำตาลช่วยให้มันนั่นเนาะ ทุกอย่างเราเฮ็ดแม่นใช้สีมาจากน้ำเซโร่เนาะ บ่แม่นสีผสมอาหาร ปลอดภัยให้กังวลเนาะ นี่น้ำเซโร่แดง หรือว่าเฮลบลูบอยเนาะ เซโร่สีแดง แล้วก็ในระหว่างที่ว่าเรานั้นเนาะ ก็จะมีพัดลมช่วยเป่าให้มันแห้งเนาะ เราสิเบยแบบนี้จนฮอดแจ้งเนาะ อันนี้บ่ต้องเป็นห่วง เพราะว่ามีประตูปิดไว้เนาะ แล้วก็ป่องเอี้ยมปิดไว้เนาะ สังเกตได้ว่าสีสันของมันงามหลายเนาะ สีงาม บ่มีบ่อนติเนาะ แล้วก็เป็นมะพร้าวขนาดอ่อนๆ อ่อนๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวคือกันเนาะ เป็นสีขาวเนาะ สีขาวก็จะบ่มีหยังหลาย มีแต่น้ำตาลเนาะ อันนี้ก็สีเขียวจากน้ำเซโร่เนาะ บ่แม่นสีผสมอาหาร ทุกอย่างเนาะ เฮ็ดมาจากด้วยมือเนาะ ทั้งคนทั้งคนทั้งคนเนาะ แล้วก็ใช้ความร้อนอย่างเอาจริงเอาจังเนาะ อันนี้คือผลงานเฮ็ดมาเพื่อหยัง ตามเทศกาลตรุษจีนเนาะ ส่วนหลายเราก็จะเอามา อันหลักๆก็จะแม่นเอามาไหว้เนาะ แล้วก็มาแพ็กเป็นขนมเนาะ ต้อนรับแขกคนเนาะที่มาเยือนเนาะ แล้วก็
คลิปหน้าไปเบิ่งห่อข้าวต้ม
กินรับต้อนเนาะ อันนี้สำหรับขนมเนาะ อาทิตย์หน้าเราสิได้พาไปเบิ่งการห่อข้าวต้มเนาะ ห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มเนาะ ข้าวต้มอะนะ ข้าวต้มข้าวเนาะ ที่มันมีซี้นหมูแหล้วเนาะ แล้วซี้นหมูเราก็มีการเตรียมไว้หมดแล้วเนาะ แช่แข็งเนาะ ไว้ในตู้เย็น อันนี้สนับสนุนโดย อ่า บุญหลายเนาะ สนับสนุน ส่วนขนมนี่ก็ อ่า เฮ็ดสำเร็จไปแล้วเนาะใน สองสามมื้อก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง ที่ว่า เป็นการนำใช้เนาะ คืนเราเองเนาะตัวนี้ ขนม อันนี้ก็คือขนม ผลงานบ่ธรรมดาเนาะอันนี้ ถือว่า ถ้าหากว่าให้ไปเฮ็ดขายเนาะ รู้แล้วเป็นหยังคือ เขาเจ้าขายแพงเนาะ เพราะมันเฮ็ดยากเนาะ อันที่หนึ่งเฮ็ดยาก อันที่สอง ใช้ความร้อนเนาะ แล้วก็เขาขายโลหนึ่งแสนซาว ถ้าเขาเจ้าขายอยู่นอกเนาะก็ถือว่า มันแพงเนาะ เหตุผลที่เพิ่นขายแพงก็ญ้อน มัน เฮ็ดยากเนาะนี่ใช้ เวลาใช้สมาธิเนาะความร้อนบ่ได้ มันก็ไหม้เนาะถ้ามีกลิ่นไหม้มันก็บ่แซ่บเนาะ ฉะนั้นอันนี้สำคัญ โอเค จบไปเนาะฝากทำ ผู้ที่รับชมเนาะสามารถกดเพิ่มเพื่อนได้เนาะติดตาม เพื่อเราสิได้เสนอคลิปดีๆเนาะ ให้ทุกคนได้ เบิ่งนำกันเนาะ ขอบใจ ที่รับชม